อันนี้กำลังซ้อมนะคะ การติดตั้ง ไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 2นะคะวันนี้เราซ้อมนี่เราจะมีทดสอบมาตรฐานฝีมือพรุ่งนี้นะคะ การทดสอบมาตรฐานฝีมือเดิมเนี่ยแบบเดิมเนี่ยมันจะสอบ 2 วัน ตอนนี้สอบวันเดียวนะคะอันนี้มันกำลังซ้อมกันอยู่นะคะ สอบวันเดียวก็ 6 ชั่วโมง สอบปฏิบัตินะคะ อาจจะเห็นว่าไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 2เนี่ย จะซับซ้อนแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็ จะเยอะกว่าระดับ 1นะยากกว่าระดับ 1เยอะ นะพรุ่งนี้สอบก็จะเป็นสอบภาค ความรู้หรือว่าสอบข้อเขียนใน1ชั่วโมง แล้วก็ จะเป็นการสอบปฏิบัติ6ชั่วโมงนะเอาให้เสร็จวันเดียวเลยนะ 5-6 โมงเย็นนะ อันนี้กำลัง ซ้อมนะคะติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 2อยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ จะเห็นว่าโครงสร้างต่างๆนี่ก็จะแตกต่างจากไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 1นะคะ มีใช้บันไดด้วยนะ ไม่ใช่ไฟฟ้าอุตสาหกรรมนะคะอันนี้ไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 2นะคะแบบใหม่ล่าสุดนะคะซึ่งเพิ่งประกาศเมื่อ เดือน รู้สึกจะเดือนตุลาคมนะ2565นี้นะคะเป็นแบบใหม่ นี่มีโค้ชนะคะ ช่วยสอนช่วยแนะนำอยู่ ค่ะเราก็จะให้ซ้อมนะคะ2 วันนะแล้วก็ สอบนะคะมาตรฐานฝีมือช่างไฟฟ้าภายใน อาคารระดับ 2เนี่ย สอบ1วันนะไม่เหมือนสมัยก่อนสอบ2วันนะคะ